สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกครั้งนะครับผมกับรายการดีๆนะครับผมที่จะมาแนะนำ เทคนิคต่างๆนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแหล่งความรู้นะครับผมสำหรับบุคคลที่มีความต้องการที่จะสนใจ ในการลงทุนในหุ้น อนุพันธ์ กองทุนรวม ETF ตราสารหนี้นะครับผม แน่นอนนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเช่นผมเป็นต้นเนี่ยที่เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดานะครับผม เป็นนิสิตนักศึกษาหรือบุคคลใดๆก็แล้วแต่ที่ อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการลงทุนมาก่อน ไม่เคย มีความรู้ในด้านของการลงทุนนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมีทางออกให้นะครับผมโดยที่จะมานำเสนอแหล่งหาความรู้นะครับผมที่สามารถเข้าถึงได้ ง่ายนะครับผมเป็นมิตรต่อผู้ใช้นะครับผมและที่สำคัญคือไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แหล่งความรู้ดังกล่าวเนี่ยก็คือเป็นแหล่งความรู้ของ www.set.or.th นะครับผม ให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปที่ set.or.th นะครับผมก็เป็นเว็บของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับผมอันนี้หน้าเว็บหลักนะครับ จะมีให้สมัครสมาชิกสำหรับท่านที่ต้องการเป็นสมาชิกนะครับ แน่นอนนะครับเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ หน้าเว็บเนี่ยมีข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> ขึ้นเต็มไปหมดนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำ หมวดหมู่ความรู้นะครับที่เราจะสามารถเข้าไปอ่านค้นคว้าได้นะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมเลือกตรงที่ทางรัฐใช้บ่อยก็ได้นะครับมาที่เรียนรู้การลงทุนเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เอ๊ะมันไม่ขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับพอดีว่าเน็ตช้านิดหน่อยนะครับ ก็จะมี ขึ้นมามากมายนะครับ การลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแต่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อันนี้จะเรียกว่าห้องเรียนนักลงทุนนะครับผมโดยจะมี บทความต่างๆแล้วแต่ตามความสนใจของแต่ละคนนะครับถ้าสนใจในหุ้นนะครับผมก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ หากคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการแต่ยังมีเงินไม่มากพอเนี่ย วิธีหนึ่งที่ทำให้คุณได้เป็นเจ้าของกิจการนั่นคือการลงทุนในหุ้นนะครับผม นะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับเมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น เอกสารความรู้คร่าวๆนะครับผม จะเป็นตรงนี้ read นะครับผม หุ้นคืออะไรปัจจัยที่ผลกระทบต่อราคาหุ้นการวิเคราะห์หุ้นทางเทคนิคนะครับผมการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ การเปิดบัญชีซื้อขายมีหมดเกี่ยวกับการลงทุนขั้นพื้นฐานนะครับผมจนถึง ระดับที่เรียกว่าปานกลางหรือ advance เลยนะครับ มีหนังสือแนะนำด้วยนะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผม มีคลิปความรู้ด้วยคลิปสัมมนานะครับ ก็สามารถเข้าเลือกชมได้ตามความสนใจนะครับผม อันนี้คือเป็นการรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ มีสัมมนาออนไลน์ด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสัมมนาออนไลน์เนี่ย ทางเพื่อนๆเนี่ย ต้องสมัครสมาชิกกับเว็บก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้นะเท่าที่จำได้นะครับ ต้องสมัครสมาชิกก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยสมมุติถ้า ยกตัวอย่างนะครับสมมุติถ้าคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหุ้นคืออะไรนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปอ่านดูซิ ก็จะเข้าหน้าที่เป็นตัว PDF ขึ้นมาให้เรานะครับผม เราสามารถดาวน์โหลดหรือปริ้นออกมาอ่านก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากอ่านในคอมเท่าไหร่นะครับ หมดไปแล้วนะครับของในสำหรับ เว็บไซต์ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ของกองทุนรวมนะครับผม ความจริงก็มีอนุพันธ์มี ETF มีตราสารหนี้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยจะขอแนะนำเป็นหุ้นกับกองทุนรวมก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วยนะครับ บางคนเนี่ย เคยได้ยินคำว่ากองทุนรวมเนี่ยไม่รู้มันคืออะไร ลองเข้ามาดูได้นะครับ กองทุนรวมเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนแต่เป็นมือใหม่นะครับ ประสบการณ์ลงทุนน้อย มีเงินลงทุนไม่มากนะครับ ไม่มีเวลาติดตามข้อมูลด้วยตนเองนะครับผม การลงทุนกองทุนรวมเนี่ยก็คือจะเป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งได้นะครับผม อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ก็คือเราก็ซื้อขายกองทุนนะครับผม เราจะมีบริษัทหลักทรัพย์เป็นคนจัดการให้และนำเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตามที่หรือตามที่นโยบายที่กองทุนแต่ละกองทุนได้มีการกำหนดนะครับ มีเหมือนกับ เว็บความรู้เรื่องหุ้นครับ จะมีเอกสารให้เรานะครับ กองทุนรวมคืออะไร มีประเภทกองทุนรวมนะครับผม ขั้นตอนการซื้อขายนะครับ LTF IMF เนี่ยคืออะไรนะครับผม เราทั้งมีหนังสือดีๆจากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ บทความดีๆนะครับ ให้เราโหลดฟรีเหมือนกันนะครับผม มีคลิปสั้นๆด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเข้าไปชมนะครับ รายชื่อบริษัทต่างๆนะครับ มีครบครันเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเว็บเซตเนี่ยเป็นเว็บที่ <laughs> ครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะมีแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ ได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ